ในแต่ละวันถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปเปลี่ยนคนรอบข้างของคุณยังไง คุณจะเหนื่อยตายเลย เพราะญาติพี่น้องคุณเอง คุณพ่อคุณแม่คุณเอง เขาก็มีชีวิตของเขา คุณพ่อคุณแม่เขาก็เป็นห่วงคุณ เขาอาจจะนำเรื่องราวไม่ดี มาให้มาเล่าสู่คุณฟังญาติพี่น้องของคุณเขาจะนำเรื่องราวข่าวร้ายๆเศรษฐกิจไม่ดีรถชนกันฆ่ากันอะไรก็ตาม เมื่อเรามีบทสนทนานั้นเริ่มขึ้นให้คุณไปโฟกัสที่การนำเขาไปในจุดใหม่ ชวนเขาคุยในบทใหม่ ชวนเขาคุยในเรื่องข่าวดีๆ ชวนเขาชมเขาก็ได้ ว่าเขาสวยหล่อหรืออะไร หรือว่าเขาทำกับข้าวเก่งก็ชมเขาในเรื่องนั้น พาเขาคุยในเรื่องดีๆ คุยในเรื่องอื่น เมื่อเรานำเขาในจุดที่นำข่าวดีๆ คุยเรื่องดีๆ แล้วเขาจะลืมการที่นำข่าวร้ายๆเรื่องร้ายๆมาคุยกับเรา เราจะต้องเป็นคนนำบทสนทนานี้ เพื่อเราจะเป็นผู้นำ เราจะได้มีชีวิตที่ไปโฟกัสในการสร้างชีวิตตัวเอง สร้างชีวิตในการหาเงินหาทอง สร้างชีวิตของตัวเราเอง หยุดไปโฟกัสเรื่องข่าวไม่ดี เราเป็นผู้นำในการบทสนทนาใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แม่ออนฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะต้องเป็นคนนำบทสนทนาในการนำทางชีวิตของเรา เรื่องราวดีๆ จะเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเราก็จะเป็นผู้นำในการนำข่าวดีๆนะคะ